สวัสดีครับ อู่ช่างอึ่งหน้าบิ๊กซีสุโขทัย วันนี้จะมา รีวิวสินค้าพ่วงข้างมอไซค์ ของทางอู่เรานะครับ ก็ จะออกมาประมาณนี้นะครับ ทางอู่เราใช้เป็นแป๊บประปา ปลายเรียบในการ สร้างโครงสร้างทางตัวล่าง ตัวบนนะครับ เป็นแป๊บประปาปลายเรียบ เอ่อสามทับสี่หรือหกหุนขนาด ความโตนะครับ เอ่อถ้าหากวัด ใช้เวอร์เนียวัดจะได้ความหนาประมาณ หนึ่งจุดแปด แต่ภาษา ค้าขายภาษาที่เขาใช้ก็คือความหนาประมาณ หนึ่งจุดห้า มิล อันนี้ผมจะจะสร้างดัดโค้งขึ้นมานะครับ โค้งขึ้นมาเป็นรอยต่อไม่มีรอยต่อ เป็นการดัดโค้งเส้นเดียวเลยนะครับ โค้งล่างก็จะดัดโค้งเส้นเดียวโค้งบนก็จะดัดโค้งเส้นเดียวจะไม่มีการตัดต่อ อ่า ต่อไปก็จะเป็น แผ่นพื้นก็จะเป็นเหล็กแบน หนา หนึ่งหุนความกว้างก็นิ้วสอง ความกว้างแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับผมจะมีเหล็กแบนปูให้นี่คือเหล็กแบนปูพื้นให้ มีตั้งแต่เหล็กแบนหนึ่งนิ้วหนาหนึ่งหุนเหล็กแบนนิ้วสองหนาหนึ่งหุนเหล็กแบนนิ้วครึ่งเหล็กแบน สองนิ้ว แล้วก็จะมีเป็นตะแกรงเหล็กฉีกอีกอย่างหนึ่ง ก็ระยะห่าง ช่องไฟ ของการปูเหล็กแบนก็จะอยู่ประมาณ นิ้วสองถึงนิ้วครึ่งนะครับ นี่คือราคา ทั่วไปที่เราทำ แต่ก็ บางท่านอาจจะเจอที่ ระยะห่างอยู่ที่ สองนิ้ว อันนั้นก็ เราไม่ได้ทำระยะห่างขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันจะ ห่างเกินไปผมจะใช้ประมาณนิ้วสองนิ้วครึ่ง แล้วก็ เหล็กแบน ตีข้าง กุข้าง ก็จะใช้ สามสามซี่นะครับ บางท่าน ลูกค้าบางคนอาจจะเจอว่าเอ๊ะทำไมปูมา แค่สองซี่ของผมจะปูสามซี่ตลอดนะครับ แต่ถ้าหากเป็นตะแกรงเหล็กขีดก็จะปูเต็มทึบเลย แต่ตะแกรงเหล็กขีดก็จะมีความคมหน่อยนึง อันนี้คือด้านหน้าตัวพ่วงผมก็จะใช้เหล็กดัดตัวเอสดัด ตกแต่งให้สวยงามนะครับ อันนี้เป็น พ่วงงานดิบนะครับให้ดู พนักพิงก็จะเป็นพนักพิงตัวนี้ อันนี้คือแป๊บกลมนะครับ ความกว้างช่องไฟตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณหกสิบสองเซนนะครับ ความกว้าง ส่วนความกว้าง ตัวพ่วงสำเร็จเลยก็คือเก้าสิบเซนแต่ช่องไฟใส่ของตรงนี้ประมาณหกสิบสองเซน ก็ ตะกร้าผลไม้ลงลงได้ ความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณเมตรสิบเซน เมตรสิบเซนนะครับ ประตูก็จะเปิดแบบลง ล่าง เปิดแบบลงล่างนี้นะครับ ต่อไปผมก็จะให้ดู อันนี้เป็นแป๊บประปากลมนะครับ ต่อไปผมจะให้ดูเป็นพ่วงข้าง อันนี้เป็นแป๊บเหลี่ยม ทั้งคัน เป็นเหล็กกาวไนท์ความหนามิลห้าถึงมิลแปด เหล็กขนาดหนึ่งนิ้วในการทำโครงสร้าง อันนี้เราก็ดัด ดัดโค้งดัดกลมเหมือนกันนะครับ ต่างกันที่เป็นแป๊บเหลี่ยม อันนี้จะเป็นเหล็กกาวไนท์ครับ ถ้าหาก เหลี่ยมมีเป็นประปาผมก็จะเอาประปา แต่อันนี้ก็คือ แต่ผมใช้เหล็กหนา หนึ่งคือ งานจะได้เดินไวลูกน้องเชื่อมได้สวยได้ง่าย งานก็จะเดิน ดีกว่าใช้เหล็ก ความหนาหนึ่งมิลหรือ หนึ่งจุดสอง เพราะงานจะเดินงานจะออกช้าลูกน้องเชื่อมช้า อันนี้ก็ประมาณนี้ครับเหล็กกาวไนท์พนักพิงก็เป็นเหล็กกาวไนท์ อันนี้เหลี่ยมทั้งคันนะครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ก็จะมีเป็นตะแกรงเหล็กฉีก ตอนนี้ ตะแกรงเหล็กฉีกยังขาดตลาดอยู่แต่ก็ แต่ผมจะมารีวิวให้ดูด้วย ของเรามี พ่วงข้างของเรามีหลายรูปแบบ ทั้งแบบค้าขายทั้งแบบวินเทจทั้งแบบ ใช้งานทั่วไปหรือจะเป็นพ่วงบรรทุก นี่จะเป็นพ่วงแม่ค้าค้าขายนะครับปูพื้นสเตนเลสมีหลังคา มีอะไร มีพร้อมครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ ลองเข้ามาชมได้ อันนี้ก็จะมี แบบเหลี่ยมก็จะมีเหล็กดัดตัวเอส ตรงนี้ให้นิดนึงเพื่อความสวยงาม ผมรับประกันครับผมไม่มี หลอกว่าใช้ เหล็กกาวไนท์แล้วไปอ้างเป็นแป๊บประปาผมการันตีว่าผมใช้ เป็นแป๊บประปาปลายเรียบจะให้ดูเหล็กที่เราทำนะครับ ก็ แป๊บประปาปลายเรียบ เหล็กแบนเหล็กกาวไนท์อะไรก็มีนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ อันนี้พนักพิงยังไม่ได้ปูนะครับ ส่วนบังโคลน บังโคลนก็จะมีเป็น นี่นะครับลูกงานที่ทำสีแล้ว อันนี้เป็นพ่วงแป๊บเหลี่ยม บังโคลนมีเป็นบังโคลนสามล้อแดงก็มี หรือจะเอาเป็นบังโคลนยาง มอไซค์กลับข้างก็ได้แล้วแต่ลูกค้า สนใจนะครับ อันนี้แป๊บเหลี่ยม ตรงนี้ยังไม่ได้ปูพื้นเพราะจะต้องปูพื้นสแตนเลส อยากได้แบบไหนสั่งทำได้ครับ ที่อู่ช่างอึ่งหน้าบิ๊กซีสุโขทัย ขอบคุณที่รับชมและติดตาม สวัสดีครับ